ผมหลงทางมาอยู่ในบ้านของคุณยายแกรนนี่ ตอนนี้ผมจะต้องออกไปจากบ้านร้างแห่งนี้ให้ได้ มันไม่ได้ร้างหรอก มันมีคุณตาคุณยายอยู่ แต่ผมแค่ไม่โอเค ที่เราต้องมาหลบอยู่ที่นี่ เราจะต้องหนี เพื่อที่ไม่ให้คุณตาคุณยายจับเราได้ ผมแค่จะมาสำรวจที่นี่เท่านั้น แต่ผมดันเจอ ตากับยายขังไว้ที่นี่ ผมต้องออกเชี่ยแล้วไง ยายอยู่ไหนวะ อย่าบอกว่ายายอยู่นี่ไม่ได้นะโว้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยติดติดติด ไปแล้วโว้ย ผมอยู่ที่หลังคานะตอนเนี้ย ห้องนี้มีอะไรบ้าวะ อ๋อห้องนี้ไม่มีอะไรครับท่านผู้ชม มีอีกาเฝ้าอะไรอยู่วะ กุญแจสีแดงครับ ผมจะต้องอ้อม เลาะไป ตรงไหนดีวะเนี่ย ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ สูงจังวะ โล่งลงไปตายวะเนี่ย สอง ผมรู้สึกจะจามยังไงไม่รู้ท่านผู้ชม เฮ้ย ผมต้องโดดลงไปวะ โอ๊ย จะต้องเดินหาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว พวกกุญแจอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ไหนวะ ผมจะออกไปจากที่นี่ให้ได้ เฮ้ย ผมเก็บก้อนหินไว้ก่อนเลยครับ เผื่อได้กระสุน เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เผื่อได้หนังสติ๊ก ผมไม่รู้ว่าตอนนี้คุณตาอยู่ไหน ผมจะเดินเข้าหน้าบ้านเลยครับ อย่าลืมนะว่าคุณตาแกยิงเราได้นะครับ แกมีลูกซอง อะไรแวบๆ ได้เวลาเข้าบ้านแล้วเว้ย เฮ้ย อะไรวะ เชี่ยตามมา โอ้โห โหดว่ะเฮียตาโคตรโหด โอ้ กูทิ้งเลยที่นี้ ไม่เอาอะไรแล้ว หนีก่อน อยู่ห้องข้างล่างนี่ น่าจะปลอดภัยที่สุดตอนนี้ โอ้ย ผมเจออาวุธแล้ว คราวนี้แหละ เป็นตาของผมบ้าง นี่อะไรวะ อันดับแรกนะ ผมต้องล่อคุณยายออกมานี่ก่อนว่ะ ล่อคุณยายออกมานี่แล้วผมก็จะเข้าไป มาแล้ว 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 คุณยายน่าจะมาแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ผมเก็บก้อนหินได้อันเดียว เอ้ย 2 อัน เหลืออันเดียวครับ โอเค ยายมา วิ่งครับ วินาทีนี้ ผมจะอ้อมเข้าไปหน้าบ้านเพื่อที่จะเข้าบ้านไปเอาเจ้าตัวหนังสติ๊กครับ มันอยู่ชั้น2 ถ้าจำไม่ผิดนะ มันน่าจะอยู่ชั้น2แน่ๆ ฮึบ โอเค ได้เวลาแล้ว ผมจะต้องออกไปจากที่นี้ให้ได้ แต่ผมต้องกำจัดคุณตาคุณยายก่อน ถ้าเราอยู่ใกล้ตัวแก แกก็สามารถเอาปืนตีเราได้ครับท่านผู้ชม มีตัวปะเนี่ย เคลียร์แล้ว เร็วเหอะ พร้อมแล้ว ระหว่างปืนกับหนังสติ๊ก ใครจะเหนือกว่ากัน ไอ้เหี้ยยายมา เฮ้ย นี่เรียบร้อย เราเก็บยายได้แล้ว เหลือแค่ตาแล้วโว้ย ติด โอ้ยเชี่ย เฮ้ย เราเร็ว ไปแล้ว หากระสุนก่อน หาก้อนหินเพิ่ม เฮ้ย ก้อนหินมันไม่ได้ว่าจะหาง่ายเลยนะเนี่ย ดูดิ มันไม่มี กว่าก้อนหินมันจะโผล่ให้เราเก็บเนี่ย โอ้โห ต้องใช้เวลานิดนึง ไม่มีก้อนหินเลย มีอยู่อันหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นครับ ดูดิ อยู่ฝั่งนู้นเลยอ่ะ มันข้ามไปเอาไม่ได้ครับ ไม่งั้นก็โดนจระเข้กินแน่ ไม่มีว่ะ ก้อนหินหายหมด โอ้โห ที่มาเดินกระเพกอย่างนี้ไม่ใช่อะไรครับ ผมโดนตีไปแล้วครั้งหนึ่ง ตายแล้วท่านผู้ชม ผมไม่มีก้อนหินเลยว่ะ นู่นไง มาแล้วหนึ่ง ก้อนหินมาแล้วหนึ่ง มันมีอีกอันหนึ่งปะวะ นัดเดียวไม่พอครับ มันต้องสักสองนัด เฮ้ยใช่ปะอยู่ฝั่งนู้น แต่ถ้านัดเดียวเนี่ยยิงโดนหัวเลยมันก็โอเคนะ คือแบบมันก็น็อกเลยอะ ในเวลาตามล่าไอ้แก่นั่นแล้ว อย่างน้อยผมต้องยึดปืนมัน อยู่ไหนวะ เฮ้ย นอนปะวะ แกน่าจะนอนนะ แกน่าจะนอนนะเนี่ย ไม่รู้อะเนี่ยห้องเนี่ย ไม่ใช่ครับ อยู่ไหนวะ เฮ้ย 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 โหลดผี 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 โอ้ มาแล้วไอ้เหี้ย กูรอแล้ว หนึ่ง แล้วก็หัวนะ ขอหัว โอ้ my god ขอนะ โอ้ยเชี่ย โอ้ ยายฟื้นไอ้เหี้ย ไม่ได้ว่ะ โดนขังอีกแล้ว ให้ตายดิ้น ผมจะต้องเก็บเจ้าตัวสองผัวเมียนี้ให้ได้เลย ไม่ไหวแล้ว เร็ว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  ร้อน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  จะโดนขังอะไรนักหนาวะเนี่ย ไปแล้ว วิ่งออกจากบ้านเลยครับ ผมจะออกจากบ้านนี่ ไปหาก้อนหิน เจอว่าวะไอ้เหี้ย ไม่ใช่เปิดประตูไปเจอยายไม่ได้นะเว้ย หาก้อนหินก่อนวะ ก้อนหินนี่มันก็หายากยากเลยครับท่านผู้ชม นู่นไงหนึ่ง โอเค นี่ ผมได้ก้อนหินมาหนึ่งอัน แต่มันยังไม่พอให้ตากับยายได้ลิ้มลองครับท่านผู้ชม จะต้องเก็บสัก3อัน อันที่2อีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ นู่นไง มีตัวป่าวะแถวเนี้ย ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มี มีอะไรป่าวะเนี่ย รถนี่มันขึ้นไปได้ปะ ขึ้นไปหลบได้ปะ เห็นในช่องอื่นนะ เขาขึ้นไปได้อะท่านผู้ชม แต่ผมขึ้นไม่ได้ เนี่ยมันขึ้นไปได้นะ ซื้อรถใหม่ได้แล้ว โอ้โห นี่บ้านยังใหญ่โต รถยังเก่าเลย ไปปะ เฮ้ย นั่นอะไรวะ โอ้ my god อ๋อนั่นไงหนังสติ๊กเราครับ ยายอยู่ไหนวะ ยายอยู่ไหนไม่รู้เหี้ย หนึ่ง และ สอง ส่วน เฮ้ย นี่ไงฮะ ขอปืนครับขอปืนโอเคตาแกยิงกระสุนหมดพอดีเลยว่ะ โอ้ได้ปั๊มได้กระสุนหนึ่งโอเคทีเนี้ยมันจะมีเจ้าตัวอีกาครับท่านผู้ชมอยู่ข้างบนใช่ปะผมจะเก็บเจ้าตัวอีกาก่อน เดี๋ยวนะ กระสุนด้านบนมีว่ะลืมไปเราจะต้องขึ้นไปเอากระสุนอีกอันนึง ห้องนี้มีวะ นี่กุญแจอะไรไม่รู้ครับเอาไว้ก่อน ผมก็ต้องเอา กระสุนสำรองก่อนครับไม่งั้นโดน ห้องนี้ล็อกปะ ไม่ล็อก มีกระสุนไหมครับตรงนี้มันเป็นปล่องที่แบบอีกานั่นอยู่ครับท่านผู้ชม อีกามันเฝ้ากุญแจไว้ครับท่านผู้ชม จริงๆผมจะเล่นให้จบ EP นี้ก็ได้แต่ว่ามันจะยาวเกินไปนะผมจะเอาเป็น EP แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคได้เวลาขึ้นไปแล้วเพราะว่าแกจะฟื้นเร็วมากๆเลยครับแกน่าจะฟื้นห้องแถวๆนี้แหละครับท่านผู้ชม เอาแล้วผมจะต้องเอาปืนไปเก็บเจ้าตัวอีกานั่นก่อน ไหนวะอีกาอยู่ไหนวะ ได้เวลาย่างอีกาแล้วจ้า เขาได้ขอจับก่อนเนี่ยจับไม่ได้ครับ งั้นก็เก็บเลยน้อง เจ้าตัวปืนเนี่ยเดี๋ยวผมขอทิ้งลงไปก่อนนะปึ๊บ ผมจะเอาไอ้นี่ กุญแจเพื่อที่ผมจะ ไปไขเจ้าตัวประตูนั่น จะมีประตูอยู่อันนึง ไป เก็บก้อนหินเลยครับเผื่อกระสุนหมด โอเคมันจะมีประตูห้องเล็กๆอยู่ห้องหนึ่ง ฝั่งนู้นครับท่านผู้ชมนั่น ก้อนหินว่ะ ก้อนหิน นี่ไงประตูบานนี้แน่ๆ เปิดเข้าไป โอ้ในนี้มีอะไรบ้างวะ มีเจ้าตัวอันนี้ครับมันเป็นคันโยกของรถไฟนะ ถ้าตัวคันโยกนี่ผมจะไว้นี่ก่อนนะครับ ไว้นี่ก่อน โอเค ยึดปืนคุณตาได้แล้วทีนี้สบายหรือแล้วครับท่านผู้ชม แต่แกยังต่อยเราได้นะ เผลอไม่ได้นะ ยิงทิ้งเลย แกจะเดินติดเรามากเลยนะคุณตานะ เราต้องระวังนะครับ เพราะว่าแกต่อยเราได้ครับ ผมเคยโดนแล้ว แกยึดปืนจากเราไปได้ เฮ้ย นี่ไม่มีของอะไรแล้ว มีกระสุนอยู่อันหนึ่ง ปืนนี่มีกระสุนจำกัดครับ ถ้าหมดก็คือหมด คุณตาอยู่ไหนวะ เฮ้ย โล้นวะ เมื่อกี้ผมได้เจ้าตัวนั้นเนาะ ผมจะต้องไปมุดตรงนี้เพื่อที่จะไปเอาไอ้นั่นครับ มันจะมีไอ้นี่อยู่ ห้องที่มีต้องใช้เนี่ยครับ มันต้องใช้หนังสติ๊กนั่นแหละ แต่ผมใช้ปืนเลยแล้วกัน โอเค เข้าไปในนี่เพื่อที่จะไปหาอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ไงมันโดน มันมีแฉลงอยู่นี่ โอ้โห เฟืองนี้ โอ้โห สบายเลยทีนี้ ในโลกที่ไม่มีคุณตาคุณยายนี่มันช่างโอเค แล้วนี่มีอะไรบ้างวะ โอ้โห เหี้ยโครงกระดูก ตัวเนี้ยมันจะเป็นของชั้นบนครับ มันจะเป็นเหมือนกับว่าเครื่องปั่นไฟ ไม่รู้ว่ายายฟื้นหรือยัง ผมไม่แน่ใจนะเนี่ย อาจจะฟื้นก็ได้นะ เพราะว่ายายแกมีอาวุธติดตัวไงนี่ไง ของตัวนี้เลย โอ้โห เนี่ยยายแกฟื้นห้องนี้ครับ ตรงนี้ลงไปครับ ไม่ไหว รีบลงไปให้ถึงหนังสติ๊กให้เร็วที่สุด หนังสติ๊กอยู่ไหนวะเมื่อกี้ นี่ไง โอเคท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เราจะมาติดตามกันใน part ที่ 2 นะครับ ตอนนี้ผมทำอะไรได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ